สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเดือนสิงหาคม สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพมรณะ ทำให้ภพอริไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวราหูเจ้าเรือนปุตตะเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวศุกร์เจ้าเรือนมรณะเป็นดาวอุดมเกณฑ์ทำให้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้เช่นกันส่งผลดีด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตา อยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขกับผลประโยชน์และรายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน อีกทั้งช่วงนี้ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ดาวเกตโคจรสถิตภพพันธุ ส่งผลให้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดามาปกป้องคุ้มครองอยู่ในบ้านและเสริมสร้างสิริมงคลให้ครอบครัวเป็นอย่างดี สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนสิงหาคมนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตรสำหรับช่วงนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนมรณะ เป็นดาวอุดมเกณฑ์ทำให้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวอังคารดาวแห่งการเงินเป็นอย่างมาก สำหรับช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงินถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนหรือหาเงินร่วมกับคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามโดยไม่ได้ลงทุนเป็นกิจการส่วนตัวจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและมักมีโชคได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างเสมอๆทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรและเป็นดาวราชาโชคอีกทั้งช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการเงินจะกลับกลายมาเป็นมิตร อำนวยผลประโยชน์ด้านการเงินทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อย่างไม่คาดคิดสำหรับช่วงนี้การลงทุนธุรกิจด้านการเงินหรือการหาเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง สำหรับการเสี่ยงโชคด้านการเงินถ้าเจ้าชะตาได้ลงทุนเสี่ยงโชคมีเกณฑ์และโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จได้โชคใหญ่ดังหวัง อีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าอีกทั้งรายได้เป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านการขนส่งและการค้าขายทุกชนิด สำหรับช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินที่มาจากคู่สัญญาหรือหุ้นส่วนเก่าๆที่เคยได้ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินช่วงนี้พึงระวังลูกน้องบริวารบางคนโดยเฉพาะคนสนิทที่ทำงานร่วมกันมาเนิ่นนานอาจนำความเดือดร้อนเสียหายหรืออุบัติเหตุด้านการเงินมาให้เจ้าชะตาอย่างไม่คาดคิด เช่นไว้วางใจให้ควบคุมดูแลด้านการเงิน หรือไว้ใจในด้านการติดต่อธุรกิจด้านการเงินดังนั้นเจ้าชะตาควรอย่าไว้ใจใครให้มากนักควบคุมรายรับรายจ่ายและดูแลที่มาแห่งการเงินให้รัดกุมอย่าเพิกเฉยดูดายปัญหาและอุปสรรคด้านการเงินต่างๆที่เกิดขึ้น จึงจะผ่านไปได้ด้วยดีที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัส เจ้าเรือนอลิและเจ้าเรือนสหัชชะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่สมพล อีกทั้งดาวอังคารดาวแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนดาวมฤตยูเจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่อุบัติเหตุและดาวอังคารโยกกับดาวราหูเจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่ธาตุลมคู่นักเลงคู่เสี่ยงและดาวอังคารดาวแห่งการเงินโยกกับดาวพุธเป็นคู่วาทะคู่วิชาการอีกทั้งยังโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน และดาวอังคารยังตรีโกณกับดาวเกตเป็นคู่เสริมพลังอีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ช่วงนี้ดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสุภะและดาวศุกร์เจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพวินาศ ส่งผลให้ช่วงนี้ด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านทรัพย์สินเงินทองและด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศดำเนินไปอย่างราบรื่น สร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีตุล ตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวจันทร์ สำหรับดาวจันทร์เป็นดาวที่โคจรเร็วหนึ่งราศีประมาณสองวันครึ่งโคจรครบสิบสองราศีภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนดังนั้นด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลจึงมักเปลี่ยนแปลงไปตามภพและราศีที่ดาวจันทร์โคจรผ่าน ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินและการเดินทาง และจะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดีอีกทั้งช่วงนี้การลงทุนธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จในผลงาน อีกทั้งช่วงนี้การริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆที่ทันสมัยตามกระแสนิยมก็มักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีหลังวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือน ระยะ สี่ห้า วันนี้ด้านการงานจะดีขึ้นมากกว่าช่วงต้นเดือน ด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านทรัพย์สินเงินทองและธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศช่วงนี้จะอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับการริเริ่มลงทุนด้านการงานหรือการเสี่ยงโชคด้านการงานช่วงที่ดีที่สุดในการริเริ่มลงทุนอยู่ในระยะเวลาประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่หกสิงหาคมไปจนตลอดทั้งวัน ช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสุภะ ภพกัมมะและภพลาภะ ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะ ระยะประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่สองสิงหาคมสองวันครึ่ง มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากถ้าจะริเริ่มลงทุนธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ การเดินทางและด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่อย่างตลอด ระยะที่ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกัมมะ ระยะประมาณวันที่สองถึงวันที่สี่สิงหาคมสองวันครึ่งมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรดาวพระจันทร์ ช่วงนี้ดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ด้านการงานอยู่ในสภาวะที่มีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก การริเริ่มลงทุนกิจการต่างๆด้านการงานใช้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดครับ ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพลาภะ ระยะวันที่สี่ถึงวันที่หกสิงหาคมไปจนตลอดทั้งวัน ระยะประมาณสองวันครึ่ง ช่วงนี้เจ้าชะตามักจะมีโชคด้านการงานอยู่เสมอๆส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้งอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตายังมีเพื่อนฝูงที่ดีในแวดวงงานและมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้คบหากับผู้มีเกียรติผู้ใหญ่ที่มีอำนาจสูงในด้านธุรกิจการงานส่งผลให้ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดดังนั้นการริเริ่มลงทุนด้านการงานจะให้ดีที่สุดควรใช้ช่วงนี้ครับ สำหรับช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งในการริเริ่มลงทุนหรือการเริ่มประกอบอาชีพการงาน อยู่ในช่วงระหว่างวันที่สิบถึงวันที่สิบสี่สิงหาคม ช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพตนุและภพกดุมภะ ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพตนุระยะประมาณวันที่สิบถึงวันที่สิบสองสิงหาคมสองวันครึ่งช่วงนี้ดาวจันทร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นดาวพละจันทร์กุมลัคนา ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีงานทำอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งยังขยันขันแข็งด้านการงานโดยใช้ความรู้และความสามารถของตนเองสร้างผลงานจนได้รับเกียรติและชื่อเสียงในผลงานเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป ดังนั้นถ้าจะริเริ่มลงทุนด้านธุรกิจการงานหรือการเริ่มทำงานในช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงที่ดีที่สุดครับ ระยะที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินระยะประมาณวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมสองวันครึ่ง ช่วงนี้ดาวจันทร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดแต่ช่วงนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานฟื้นจากการเป็นดาวนิดให้ประโยชน์ด้านการงานแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับช่วงนี้ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการหมุนเงินการเป็นนายทุนด้านการเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยหรือการค้าขายจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงนี้เจ้าชะตาจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดังนั้นจะริเริ่มลงทุนหรือสร้างสรรค์ผลงานใช้ช่วงนี้ในการริเริ่มเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับ สำหรับอีกช่วงหนึ่งที่ดีที่สุดในการริเริ่มลงทุนหรือสร้างสรรค์ผลงานคือช่วงระยะประมาณวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม ช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพสุภะ ระยะประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองวันครึ่ง ช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากสำหรับผลงานที่ออกมาส่วนใหญ่มักได้รับความนิยมชมชอบและเชื่อถือจากผู้ใหญ่และผู้คนทั่วไป การริเริ่มลงทุนด้านธุรกิจการงานช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดอีกช่วงครับ ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกัมมะระยะวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองวันครึ่ง ช่วงนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากจะมีงานที่สะดวกสบายเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดโอกาสที่จะจับงานใหญ่ที่มีรายได้สูง มักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอ สำหรับการริเริ่มลงทุนหรือเริ่มสร้างสรรค์ผลงานช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงที่ดีที่สุดอีกช่วงหนึ่งครับสำหรับช่วงและวันเวลาต่างๆที่ไม่ได้กล่าวไว้ณที่นี้ดาวจันทร์ดาวแห่งการงานโคจรผ่านภพต่างๆตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล มีแนวโน้มที่จะส่งผลดีสร้างผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากไปจนตลอดทั้งเดือนสิงหาคม สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร โคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวประเกษตรสำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะ ช่วงนี้โคจรสถิตภพลาภะเป็นดาวอุดมเกณฑ์ทำให้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวอังคารดาวแห่งความรักเป็นอย่างมาก ดังนั้นช่วงนี้ดาวแห่งความรักจึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แรงสามารถดึงดูดหัวใจเพศตรงข้ามได้อย่างไม่ยากส่งผลให้มีผู้มาติดพันและคิดจะมาเป็นคู่ร่วมชีวิตอยู่มากหน้าหลายตา สำหรับด้านความรักช่วงนี้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้พบรัก ด้านความรักไม่ต้องเสาะแสวงหาก็จะมีมาเองช่วงนี้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์และมีบุคลิกดีมีความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีฐานะดีแตกต่างจากเจ้าชะตาเป็นอย่างมากและมักจะคอยให้ความช่วยเหลือเจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอเสมอ อีกทั้งยังจะนำสิ่งดีๆและโชคลาภมาให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างตลอด เป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติอาจได้พบเจอกันในระหว่างทำธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ อีกทั้งผู้ที่จะได้พบจะเป็นผู้ที่มีบุคลิกดีมีความสามารถด้านใดด้านหนึ่งที่พิเศษและโดดเด่นแตกต่างจากผู้อื่นที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทอง และตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักยังมีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันและคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักจะได้ร่วมกันทำมาหากินหารายได้ด้านการเงินและประสบความสำเร็จในผลงานด้านการหาเงินร่วมกันเป็นอย่างดี ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างราบรื่น สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักก็พอมีอยู่บ้างเหตุเพราะช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรัก มักมีโอกาสได้ออกงานสังคม พบปะสังสรรค์งานเลี้ยงงานรื่นเริงต่างๆอยู่อย่างเสมอๆได้พบและพูดคุยพบปะสังสรรค์กับผู้คนมากหน้าหลายตาดังนั้นปัญหาด้านความรักจึงมักจะมีเกิดขึ้นเหตุเพราะเกิดความหึงหวงและหวาดระแวงซึ่งกันและกันดังนั้นเจ้าชะตาและคู่ครองคนรักควรปรับความเข้าใจกันให้ดี อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ให้เกียรติซึ่งกันและกันและสร้างความเชื่อมั่นด้านความรักให้มีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอุปสรรคและปัญหาต่างๆจึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลท่านใด ที่ยังไม่มีบุตรธิดาและคิดอยากจะได้บุตรธิดาช่วงนี้จะได้บุตรธิดาดังหวัง บุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถดีและเป็นคนที่มีชื่อเสียงเกียรติยศอีกทั้งยังอุปการะต่อบุปการีเป็นอย่างดีและนำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูลสำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะมีสมาชิกใหม่ตัวน้อยๆเข้ามาสู่ครอบครัวสำหรับบุตรธิดาที่เติบใหญ่และทำงานได้แล้วจะคอยช่วยเหลือและให้การพึ่งพาอาศัยต่อครอบครัวเป็นอย่างดีและยังจะสร้างชื่อเสียงด้านใดด้านหนึ่งให้แก่วงตระกูล สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลคือดาวอาทิตย์ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมโคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตามักจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ในธุรกิจด้านต่างๆส่งผลให้เกิดโชคลาภที่มาจากด้านนี้อยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจด้านต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ให้แก่เจ้าชะตาอย่างไม่คาดคิด อีกทั้งช่วงนี้ธุรกิจการเงินที่ได้ร่วมลงทุนกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหลายๆคนก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นส่งผลให้เกิดโชคลาภใหญ่อยู่อย่างเสมอๆสำหรับโชคลาภใหญ่ที่มาจากการลงทุนในธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศช่วงนี้ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆในธุรกิจด้านต่างๆช่วงนี้ก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งส่งผลดีสร้างรายได้ผลประโยชน์ที่มาจากด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้โชคลาภด้านการเงินที่ได้มาพึงระวังเก็บรักษาให้ดี ลูกน้องบริวารหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามบางคน อาจนำความเสียหายด้านโชคลาภหรือที่มาแห่งโชคลาภมาให้ เช่นอาจสร้างอุบัติเหตุและความปั่นป่วนในด้านธุรกิจการเงินทำให้ด้านการเงินได้มาอย่างล่าช้าเกิดสภาวะติดขัดด้านการเงินอย่างไม่คาดคิดดังนั้นเจ้าชะตาควรควบคุมดูแล รักษาผลประโยชน์ด้านการเงินให้ดีอย่าไว้ใจใครให้มากนักอาจสร้างอุบัติเหตุด้านโชคลาภหรือที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิดในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ประชาสัมพันธ์แล้วดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวตุลจักรเป็นคู่มิตรและดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนกดุมภะและเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่ศัตรูคู่ขยันและดาวอาทิตย์โยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่เสื่อมบารมีอีกทั้งยังตรีโกณกับดาวราหูเจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่เสื่อมเกียรติ และจตุโกณลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีสิงห์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภใหญ่ทั้งด้านการเงินการงานชื่อเสียงเกียรติยศมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมออีกทั้งช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการเงิน และโชคใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ช่วงนี้เจ้าชะตายังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่กว้างขวางและดีขึ้นมากกว่าเดิม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกดุมภะที่โคจรสถิตภพสุภะเป็นคู่ศัตรูคู่ขยันอีกทั้งดาวอาทิตย์ดาวแห่งโชคลาภเล็งดาวเสาร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปุตตะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ธาตุไฟ คู่เสริมบารมีและดาวอาทิตย์โยกกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลคือทิศประจำตัวคือทิศตะวันตกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งการงานคือทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือสำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆไปยังทิศที่ดีหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านไปยังทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีตุลครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลคือ เลขหกเลขประจำตัวตนเลขสามเลขแห่งการเงิน เลขสองเลขแห่งการงานเลขหนึ่งเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขสองเลขแห่งการงานปักธูปสิบห้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติเลขสามเลขแห่งการเงินปักธูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติเลขหนึ่งเลขแห่งโชคลาภปักธูปหกดอกบูชาพระพุทธรูปปางถวายเนตรจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคล และเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ